สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายไปด้วยกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ หมุนคอค่ะ หมุนคอค่ะ อีกข้างค่ะ มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ มาแขนขึ้นลงค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ บิดเอวค่ะ สควอตค่ะ ท่าเดิมๆของแม่กาวล่ะค่ะทำวนไปนะคะ ไปค่ะท่าที่หนึ่งก็เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ20 ครั้งค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะ ท่าสองค่ะไปค่ะ ท่าเดิมๆล่ะค่ะทำวนไปค่ะ ท่าสามค่ะ ย่อไปข้างค่ะ3ท่า3เซตนะคะท่าละ20 ครั้งขึ้นนะคะท่าเบาๆแบบไม่กระโดดนะคะมาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาก็หาเพื่อนทำค่ะ ไปค่ะ เซต2ค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะเบาๆค่ะตามจังหวะของตัวเองเลยค่ะค่อยๆทำไปค่ะ
เป๋า
เปลี่ยนท่าค่ะ น้องวิลลี่ก็นอนเล่นค่ะ นางก็ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะคะไปรับวัคซีนมาค่ะเมื่อวาน1 เข็มนะคะ น้องลิยาก็ นั่งเล่น เป็นเพื่อนน้องค่ะ
No.
โอเค เปลี่ยนท่าค่ะย่อแต่ข้างค่ะ เบาๆนะคะทำที่บ้านนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะแม่กาวก็หาเพื่อนทำค่ะ ไปค่ะ ทำเพลินเลยนะคะแม่กาวก็ไม่ได้นับนะคะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ โอเคโอเค โอเคโอเค พี่ก็ช่วยเลี้ยงน้องนะคะ ใครพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ